นักท่องเที่ยวเล่นไคท์บอร์ดดิ้งโต้คลื่นลมทะเลปราณบุรีค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณชายหาดปากน้ำปราณ ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในช่วงนี้มีคลื่นลมแรงทำให้เป็นที่ดึงดูดนักกีฬาทางน้ำไคท์บอร์ดดิ้งให้เดินทางมาโต้คลื่นล่องลอยเหนือเกลียวคลื่นทะเลอย่างสนุกสนาน มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยออกมาเล่นโต้คลื่น สร้างสีสันในอากาศเป็นที่สะดุดตากับประชาชนและนักท่องเที่ยว กีฬาไคท์เซิร์ฟหรือไคท์บอร์ดดิ้งกำลังได้รับนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก การเล่นไคท์บอร์ดดิ้งในแต่ละฤดูกาลแต่ละสถานที่ก็จะมีลมที่แตกต่างกัน ในระหว่างช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ทะเลตะวันออกฝั่งอ่าวไทยจะมีลมที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นไคท์บอร์ดดิ้ง เช่นเกาะพะนัน หัวหิน และปราณบุรี ที่มีทั้งชมรมไคท์บอร์ดดิ้ง สถาบันสอนเล่นไคท์บอร์ดดิ้ง ไปจนถึงบริการให้เช่าอุปกรณ์ไคท์บอร์ดดิ้ง การเล่นไคท์บอร์ดดิ้งเป็นกีฬาที่ไม่อันตรายสามารถเล่นได้ในบริเวณน้ำตื้น กีฬาชนิดนี้ประกอบด้วยอุปกรณ์หลักๆ คือว่าวและกระดาน ว่าวก็มีหลายแบบทั้งที่เหมาะสำหรับมือใหม่และมือโปร นอกนั้นก็มีอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องแต่งกายที่อาจเป็นชุดกันรังสี UV หรือชุดว่ายน้ำก็ได้ แว่นกันแดดและเสื้อชูชีพ วิธีเล่นก็คือผู้เล่นจะยืนทรงตัวบนกระดานและคาดสายที่ผูกกับว่าวขนาดใหญ่ไว้ที่เอว ถ้าชำนาญแล้วอาจไม่ต้องผูก และใช้มือจับคันบังคับว่าวปล่อยให้ว่าวโต้ลมพาเราเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับความแรงของลมและการบังคับ เสน่ห์ของการเล่นกีฬาไคท์บอร์ดดิ้งก็คือ การที่คุณจะได้ล่องลอยไปตามแรงลมได้อย่างอิสระ ไม่ว่าคุณจะต้องการตีลังกาม้วนตัวหรือแสดงลีลาต่างๆ กลางอากาศอย่างเป็นอิสระ การได้สัมผัสกับความผาดโผนที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นได้ทุกชั่วขณะ และจะตกหลุมรักกีฬาไคท์บอร์ดดิ้งได้ไม่ยาก ด้านนางสาวนภัสกรเลียวเนินนักกีฬากล่าวว่าไคท์เซิร์ฟเป็นกีฬาที่อาศัยลมต้องมีลมจึงสามารถเล่นได้ วันนี้ลมดีมากเหมาะสำหรับที่จะเล่นไคท์เซิร์ฟ กีฬาไคท์เซิร์ฟเล่นไม่ยากแต่ว่าต้องฝึกต้องเรียนรู้พื้นฐานเพื่อที่จะรู้วิธีการ save ตัวเองและเล่นได้อย่างปลอดภัย
เล่นไม่ยากค่ะ แต่ว่าต้องฝึกก่อนค่ะ ต้องเรียนก่อนค่ะ ต้องเรียนเพื่อพื้นฐานเพื่อที่จะ รู้วิธีการว่าเราต้อง save ตัวเองยังไง save คนอื่นยังไง เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ ว่าอุปกรณ์แต่ละอย่าง เอากว่าจะเล่น ก่อนที่จะเล่นได้อย่างปลอดภัยอะค่ะ ต้องเรียนก่อน วิธีการเล่นเหรอคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องปั๊มว่าวเพื่อที่จะให้มันมีลมแล้วก็มีบอร์ด แล้วก็จะต้อง ฝึกวิ่งเข้าวิ่งออกก่อน แต่ พื้นฐานเบื้องต้นนี่คือจะต้องเรียนรู้ว่าอันนี้เขาเรียกบาร์เรียกบอร์ดเรียกอะไรแล้วเอามาใส่กันนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะค่อยๆเรียนรู้ body jack อะไรมีหลายอย่างมีหลายขั้นตอนนะคะ ต้องเรียน